สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้กลุ่มนักประดิษฐ์นะครับ โดย ICE Robo Kit นะครับ ICE Robo Kit กลุ่มนักประดิษฐ์ที่ท่านที่มีเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาใส่ได้เลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับสำหรับการขับเคลื่อนจากมอเตอร์หรือเครื่องยนต์นะครับ จะขับโซ่ขับสเตอร์ หรือจะเป็นเกียร์ฝาก เครื่องมอเตอร์ไซค์ก็ได้เอาเครื่องมอเตอร์ไซค์มาใส่เสียบเกียร์เลยก็ได้นะครับ ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดที่มีล้อหน้า พร้อม ลูกปืนพร้อมคอม้านะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็มีดิสเบรกนะครับ ดุมล้อเป็น4รูร้อยนะครับ4รูร้อยขอบ 12 หรือขอบ 13 14 นะครับ ท่านหาได้ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ ตัวชุดพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ มีชุดไฟตาเบรกแต่ปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับเพลาหลังนะครับเพลาหลังซึ่งเป็น เพลาข้างสองข้างนะครับ ซึ่งใส่4รูร้อยเหมือนกันนะครับ ใส่ตัว หน้าแปนที่เป็น ดุมล้อ4รูร้อยเหมือนกัน ใส่ล้อเหมือนล้อหน้า ขนาดไซส์เดียวกันนะครับ4รูแล้วก็มีมาพร้อมกับดิสเบรกนะครับ แล้วก็ตัวชุดนี้จะมากับเฟืองท้ายตรงกลางนะครับ เฟืองท้ายจะเป็นเฟืองท้าย แกนจำปา 20 มิลนะครับ มาพร้อมกับยอย 2 ตัวนะครับ ยอย 2 ตัว แล้วก็ยังมี ตัวเกียร์ฝากนะครับ เกียร์ฝากตัวนี้เป็นเกียร์ฝาก 3 ทางนะครับ สามารถที่จะใส่ ตัว จำปาของเครื่องมอเตอร์ไซค์ได้นะครับจำปาเครื่องมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ต้อง 20 มิลเท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายของเกียร์ก็จะเป็นสเตอร์ นะครับสเตอร์โซ่นะครับ หรือท่านต้องการที่จะใช้เป็นมูเล่ก็ระบุเข้ามาได้นะครับ แต่ถ้าท่านมีเครื่องสูบน้ำเครื่องยนต์ จะเอามาฉุดรถคันนี้นะครับ ก็ต้องใช้สายพานนะครับ ตรงนั้นก็ใช้มูเล่ได้นะครับ แต่ถ้าสามารถแปลงสเตอร์เป็นโซ่ได้ก็จะดีนะครับ เพราะว่าแรงฉุดจะได้ มั่นคงแล้วก็แข็งแรงนะครับ ไม่ลื่นนะครับ เพราะสายพานจะมีเรื่องของความลื่นของสายพาน แล้วก็ความหนืดแล้วก็ยังจะมีเรื่องของ แรงดึงแรงกดของสายพานอีกนะครับ ตัวนี้เกียร์กดเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ เป็นชุดทำรถ4ล้อ สำหรับ นักประดิษฐ์โดยตรงเลยนะครับเพลาคอม้าด้านหน้านี่สวยมากเลยนะครับ กระบอกพวงมาลัยครบชุดนะครับ ตรงพวงมาลัยก็จะมีชุดไฟฟ้า มีพวงมาลัย สามารถกดแตรได้เป็นแบบรถยนต์เลยนะครับ เพลาหลังนี่ก็จะเป็นเพลาข้างนะครับเพลาข้างธรรมดาที่ใส่ตัว ดุมล้อ4รูร้อยไว้นะครับ แล้วก็เฟืองท้ายจะเป็นขนาด ไม่ใหญ่มากนะครับสามารถ รับน้ำหนักแรงบิดเครื่องยนต์ได้ ไม่น่าเกิน20 แรงนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์สำหรับทำรถเล็กนะครับ รถบรรทุกเล็กหรือรถวิ่งรถแข่งรถอะไรเราก็สามารถเอาไปทำได้นะครับช่วยในงานการเกษตรก็ได้ หรือจะขับเล่นๆก็ได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการนำไป ประกอบก็อยู่ที่ ความต้องการของช่างเพื่อนช่างหรือนักประดิษฐ์ นะครับว่าจะเอาไปใช้แบบไหน นะครับก็ลองดูเอานะครับเรามีอยู่หลายชุดนะครับหลายรุ่นนะครับเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับนักประติดประต่อนะครับ โดยนักประดิษฐ์อิสระคิดนอกกรอบนะครับหรือ MCE Robo Kit นะครับตรงนี้เรามีชุดสำเร็จพร้อมส่ง เลยนะครับแล้วก็ยังมีชุดที่สามารถที่จะสั่งซื้อ Pre-order ได้นะครับ สั่ง Pre-order ก็คือ โอนเงินก่อน แล้วก็รอของไม่เกิน15วันนะครับ ของนำเข้ามาจากต่างประเทศ นะครับ เราคัดสรรอุปกรณ์ดีๆมานะครับเลือกมาแล้วนะครับ ตัวเกียร์ตัวนี้จะเป็นจำปา นะครับตัวนี้เป็นรู แล้วก็ตัวนี้เป็นจำปาตัวนี้เป็นรูตัวนี้เป็นรูนะครับ นี่นะครับ เกียร์จำปา ตัวสเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นสเตอร์ ด้านข้างนี้ก็จะเป็น จำปานะครับจำปาตัวเดียวกันนี้เสียบได้นะครับ สำหรับชุดเพลา4รูร้อย เพลาข้างเพลาหน้าคอม้าดิสเบรกทั้ง4ล้อ นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเราจะนำเสนอคลิปเหล่านี้ออกมาให้ท่านได้ชมกัน เรื่อยๆ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ